สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ก็มาเก็บงานถนนดิน เตรียมลงงานใหญ่หรือ เตรียมลงงานลาดยางครับก็วิ่งเก็บงานถนนดิน เออคันแรงหนุ่มบิว สืบทอดตำนานมาจากจานพล พ่อสู่ลูกหรือทั้งรถ แมคโครทั้งรถกระบะ ก็ จานพลเคย อดีตเคยประจำตำแหน่งครับจานพล นี่ลูกชายมา ครองตำแหน่งแทน Mark หก Super วาย เอ็น สิบ เอส เค สองร้อยเออขึ้นเทเลอร์ ไป เก็บงานถนนดินครับ เตรียมการไป งานลาดยางครับนี่ เก็บเขตนี้ให้หมดเขตชายแดน เราก็จะไป งานลาดยางอีกอีกตัวหนึ่งสี่กิโล เออ ขึ้นง่ายๆ ผู้ขนย้ายโดยหนุ่มเบนซ์นี่หนุ่มเบนซ์ครับรับหน้าที่ขับเทเลอร์ ก็ย้ายเข้าไปข้างในป่าครับ ถัดไปอีก สามสี่ ซอยนี่แหละประมาณสามกิโล ไป เสร็จแล้วตรงนี้ หรั่งเกรดเดอร์ก็จะขับรถเกรดตามไปครับนี่ตรงนี้ก็ ปล่อยให้รถบด บดสักพัก ก็มาย้ายตามไป รถบดก็เติมน้ำมันอยู่ เจ้าสาไก เรดเดอร์ร้อยสี่สิบเฮด ไป หน้างานอีกตัวหนึ่งเก็บงานถนนดินก่อนครับ อ้าว งานเข้าเลย ว่าจะเร่งงานสักหน่อยครับ โอ้ งานเข้าแล้ว นู ดูนี่ สั่งให้เอายางใหม่มาเปลี่ยนตั้งนานแล้วครับนี่ไม่ได้มาเปลี่ยนนี่งานเข้าเลย โอ้ แบนแต่แต่ กะจะเร่งงานตัวนี้สักหน่อยครับ งานถนนดิน เออ งานเข้าเลยครับ เดี๋ยว สงสัยจะต้อง หนุนข้างหนึ่งแล้วก็ เก็บงานครับนี่ อืม อึ๊บ สงสัยต้องหนุนข้างหนึ่งแล้วก็เก็บงานนี่เอาหนุนตรงนี้ครับนี่ ใส่เข้าหรือเปล่า เนี่ยหนุนตรงนี้แหละนี่ เอาฟันสแกนิฟายใส่นี่ อึ๊บ เอาเกรดแห้งแบบนี้แล้วมั้งดูก่อน ดูความ อ่อนของยางเส้นนี้ก่อนครับ โอ้ยางเส้นนี้ก็ ไม่ค่อยอ่อนเท่าไหร่พอเกรดได้อยู่ ก็จะหนุนให้ลอยอย่างนี้ครับแล้วก็เก็บงาน โอ้คนยิ่งเร่งๆอยู่ เอาคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับไปเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ